มาแล้วครับกับอุลตร้าแมนแซดในร่างของเดลต้าไลท์คอที่แบบว่าโคตรเท่กันเลย เรื่องชุดเกราะนี่จัดเต็มอลังการงานสร้างแต่ว่าไอ้เรื่องชุดเกราะเนี่ยเขามีมานานแล้วเหมือนกันครับ และวันนี้เรามาย้อนดูตำนานชุดเกราะอุลตร้าแมนกันว่าใครมีชุดเกราะเด็ดๆกันบ้าง เริ่มต้นจากตัวนี้เลยครับอุลตร้าแมนโซฟี่ในคาบของชุดเกราะอันโดเมลอสหรือไม่ก็อนิเมะอุลตร้าแมนตอนแจ็คเกิลปะทะอุลตร้าแมนเราก็จะเห็นโซฟี่ที่สวมใส่เกราะอันโดเมลอสอยู่ครับและหลังจากนั้นไอ้คำว่าชุดเกราะนี่ก็หายไปนานเลยครับจนได้มาถึงอุลตร้าแมนตัวนี้เลย
อุลตร้าแมนโนอาเป็นอุลตร้าแมนเทพเจ้า ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องชุดเกราะของพี่แกเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วครับ โดยจุดเด่นของชุดเกราะนี้ก็น่าจะเป็นโนอาแองจิสที่อยู่ด้านหลังของอุลตร้าแมนโนอานั่นเลยครับ ซึ่งโนอาเองก็เคยมอบพลังให้กับอุลตร้าแมนซีโร่กลายเป็นชุดเกราะอัลติเมทเอจิสและล้มล้างพวกเบเรียลมาได้อีกด้วยครับ
อุลตร้าแมนเอ็กนั้นแน่นอนว่าเรื่องชุดเกราะเนี่ยเรื่องนี้จัดเต็มแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดเกราะสัตว์ประหลาดหรือแม้กระทั่งชุดเกราะอัลติเมทเอนจิสก็ตามพี่แกมีหมดครับแต่ว่าถ้าจะให้แบบจัดเต็มยศจริงๆก็น่าจะเป็นร่างนี้เลยครับกับเบต้าสปาร์คชุดเกราะพลังอุลตร้าแมนและอุลตร้าแมนทีก้าที่บอกเลยว่าแม่เจ้าเอ้ยจัดเต็มไอชิบหาย
มาถึงคิวอุลตร้าแมนที่ชอบยืมพลังชาวบ้านไปทั่วอย่างอุลตร้าแมนออฟครับที่งานนี้พี่แกเล่นจับอุลตร้าแมนตัวอื่นมาฟิวชั่นมากมายเลยครับแต่ว่าถ้าจะเน้นเกราะจริงๆก็ต้องนี่เลย Lightning Attacker ครับเป็นการฟิวชั่นกันระหว่างอุลตร้าแมนกิงกะและอุลตร้าแมน X ซึ่งนี่ก็ทำให้พี่แกมีชุดที่สวยงามและน่าเชยชมเป็นอย่างมากเลยครับอ้าวฮู้
สานต่อกับการฟิวชั่นกับอุลตร้าแมนจีครับที่งานนี้เห็นกันแบบบ่อยๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นร่างโซลิกเบิร์นนิ่ง แมกนิฟิเซนต์ โรยัลเมกามาสเตอร์แต่นี่ก็ถือว่ายังน้อยๆกันอยู่ครับถ้าเปรียบเทียบกับร่างนี้ใช่แล้วครับอุลตร้าแมนจีดร่างกาแล็กซี่ไรซิ่งที่บอกเลยว่าชุดเกราะตามตัวของพี่แกนี่เท่จริงๆเลยครับโดยร่างนี้มีความไวในการต่อสู้สุดยอดไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะพูดถึงจี๊ดแล้วก็ต้องพูดถึงตัวพ่อเขาด้วยครับอย่างอุลตร้าแมนเบเลียวกับร่างแอคโทเชียสชุดเกราะสุดแสนพิศวงและบวกกับความร้ายกาจของเบเลียวบอกเลยว่าร่างนี้สุดยอดมากๆเลยครับ
สุดท้ายแล้วครับกับอุลตร้าแมนไทกะกับร่างนี้เลยโฟตอนเอิร์ธที่บอกก่อนเลยว่าสวยงามสุดๆสีทองอร่ามอย่างกับจักรพรรดิยังไงอย่างนั้นเลยครับโอ้โห
ที่จริงยังมีอุลตร้าแมนมากมายที่มีชุดเกราะเจ๋งๆกว่านี้มาอีกแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับซึ่งเราเนี่ยยังเป็นมือใหม่อยู่ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ5คนเมื่อไหร่เราจะให้ทั้ง5คนนั้นเนี่ยคานมากราบตีนคุณแจ๊ด
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะถลุงตูดมันทีละคนทีละคน
โอ๊ยโอ๊ย